สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อนางสาวกมลชนกอารามรักษ์ชื่อเล่นพี่สนุกนะคะ
พี่ชื่อนางสาวพิยรัตน์อายุเจริญชื่อเล่นชื่อพี่โรสค่ะ
พี่ชื่อนาย Krittamook P. ประดับพรนะครับ พี่ชื่อเล่นชื่อพี่ถามครับ
พี่ชื่อนางสาวณนิชาจูเมาชื่อนิชาค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ
ชื่อว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวนพิษมังคะ
ฐานของพี่ชื่อว่าเหรียญคิดคำนวณสนุกกับการบวกและการลบทศนิยม จากชื่อฐานเมื่อกี้นะคะน้องๆรู้ไหมคะว่าฐานของพี่จะสอนเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่ค่ะ ฐานของพี่นะคะจะสอนเกี่ยวกับการบวกและการลบทศนิยมนั่นเองค่ะ น้องๆมาดูวิธีการเล่นฐานของพี่กันเลยค่ะ ในการจะเล่นฐานของพี่นะคะ น้องต้องเข้าใจหลักการบวกจำนวนเต็ม และนิยามของการลบจำนวนเต็มค่ะ โดยหลักการบวกจำนวนเต็มคืออะไรคะพี่สนุก
โดยหลักการบวกจำนวนเต็มนะคะ มี สอง กรณี กรณีแรกก็คือการบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเดียวกัน ให้นำค่าสมบูรณ์ทั้ง สองจำนวนมาบวกกัน แล้วเติมเครื่องหมายเดิมทั้ง สองจำนวน ตัวอย่างแรกก็คือสามบวกห้าค่าสมบูรณ์ของ สาม ก็คือ สาม ค่าสมบูรณ์ของ ห้า ก็คือ ห้า นำค่าสมบูรณ์ของ สาม และ ห้า มาบวกกันจะได้สามบวกห้าเท่ากับ แปด ค่ะ แล้วก็เติมเครื่องหมายเดิม เครื่องหมายเดิมของโจทย์ก็คือเป็นบวกค่ะคำตอบคือจะเป็นบวกเท่ากับ แปด ค่ะ แล้วก็ตัวอย่างที่สองนะคะลบสี่บวกลบหกค่าสมบูรณ์ของลบสี่คืออะไรคะ คือ สี่ ถูกต้องค่ะ ค่าสมบูรณ์ของลบหกคือ หกนำค่าสมบูรณ์ของลบสี่และลบหกมาบวกกันจะได้สี่บวกหกเท่ากับ สิบ ค่ะ แล้วก็เติมเครื่องหมายเดิม เครื่องหมายเดิมของโจทย์ก็คือลบสี่บวกลบหกใช่ไหมคำตอบก็จะเป็นลบสิบค่ะ กรณีต่อไปคืออะไรคะพี่ทาม
กรณีที่สองนะครับ การบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันนะครับ ให้นำค่าสมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมาลบกัน แล้วเติมเครื่องหมายของจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่า เช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ บวกเจ็ดบวกลบสามเท่ากับเท่าไหร่นะครับค่าสมบูรณ์ของเจ็ดก็คือเจ็ดค่าสมบูรณ์ของลบสามก็คือสามนำค่าสมบูรณ์ของเจ็ดและลบสามมาลบกันจะได้เป็นเจ็ดลบสามเท่ากับสี่ เติมเครื่องหมายของค่าสมบูรณ์ที่มี เติมเครื่องหมายของจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่า นั่นคือเครื่องหมายบวกนะครับ เพราะว่าเจ็ดมันมากกว่าลบสามดังนั้น เจ็ด ลบเจ็ดบวกลบสามเท่ากับสี่ ตัวอย่างที่สอง ลบเก้าบวกห้า ค่าสมบูรณ์ของ ลบเก้ามีค่าเท่าไหร่ครับเด็กๆอ่าคือเก้าค่าสมบูรณ์ของห้าล่ะอ่าค่าสมบูรณ์ของห้าก็คือห้านำค่าสมบูรณ์ของลบเก้าและห้ามาลบกันจะได้เป็นเท่าไหร่อ่าเก้าลบห้าเท่ากับสี่ใช่ไหมอ่าแล้วเติมเครื่องหมายของจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่าค่าสมบูรณ์ข้อนี้ที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่าคืออะไรอ่าคือลบเก้าค่าสมบูรณ์เป็นลบนั่นคือเครื่องหมายลบดังนั้นลบเก้าบวกห้าเท่ากับลบสี่อ่ะต่อไปเรามาดูนิยามการลบจำนวนเต็มกับพี่นิชากันดีกว่า
ต่อไปนะคะเป็นนิยามของการลบจำนวนเต็มค่ะ การลบจำนวนเต็มนะคะ หมายถึงการบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบ เช่น a ลบ b เท่ากับ a บวกด้วยลบ b หลักเกณฑ์การลบนะคะ หนึ่ง เปลี่ยนเครื่องหมายของตัวลบ ให้เป็นเครื่องหมายตรงข้ามค่ะ สอง ทำการบวกตามกฎของการบวกจำนวนเต็ม เช่น โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ บวกหกลบด้วยลบสี่จะเท่ากับบวกหกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบสี่ก็คือบวกสี่ค่ะ คำตอบก็จะได้บวกสิบ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ลบห้าลบด้วยบวกสามเท่ากับลบห้าบวกจำนวนตรงข้ามของบวกสามก็คือบวกด้วยลบสามค่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือลบแปด
หรือให้เขาอยู่
ต่อไปค่ะ
โดยอุปกรณ์ในการเล่นนะคะ ก็จะมีเหรียญทั้งหมด เจ็ด แบบค่ะ ก็จะมีเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญหนึ่งบาท เหรียญศูนย์จุดห้า เหรียญศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และก็เหรียญศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตารางไม้แบ่งหลักค่ะ จะแบ่งเป็นช่องตัวตั้งคือช่องแถวนี้ค่ะ ช่องตัวลบตัวบวกก็อยู่แถวนี้ค่ะ แบ่งเป็นหลักก็คือหลักสิบ หลักหน่วย จุดทศนิยม หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพันค่ะ เครื่องหมายบวก ลบ แล้วก็เท่ากับค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ หนึ่งจุดสี่ห้าบวกสองจุดสามศูนย์หนึ่ง จากโจทย์นะคะมันเป็นการบวกหรือการลบคะ ใช่ค่ะ เป็นการบวก เราจะเอาหลักการบวกนะคะ ก็คือเอาค่าสมบูรณ์มาบวกกัน ซึ่งค่าสมบูรณ์ของ หนึ่งจุดสี่ห้า คืออะไรคะ ใช่ค่ะ คือ หนึ่งจุดสี่ห้า เราก็จะใส่ หนึ่ง จุดนะคะ สี่ ห้า หลักส่วนร้อยก็คือมีห้าตัวนะคะ หลักส่วนพันไม่มีเราก็จะเว้นว่างไว้อย่างนั้นนะคะ อ่ะแล้วเราก็มันเป็นเครื่องหมายบวกเราใส่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ อ่ะแล้วก็ค่าสมบูรณ์ของ สองจุดสามศูนย์หนึ่ง คืออะไรคะ คือ ใช่ค่ะ คือ สองจุดสามศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิม เราก็จะใส่ สองจุดสาม อันนี้หลักส่วนร้อยเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็หลักส่วนพันเป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็นำมาบวกกัน ซึ่งศูนย์บวกหนึ่งก็ได้อันหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้า แล้วก็เอาสี่บวกสามได้เจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งบวกสองก็คือได้สามค่ะ รวมกันก็จะได้ สามจุดเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ คำตอบก็คือ สามจุดเจ็ดห้าหนึ่ง ค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ
อ่ะมาดูโจทย์ที่สองกันนะครับ อ่า สองจุดสองสองสาม บวก ลบ สี่จุด สี่หนึ่งสาม เป็นการบวกหรือการลบครับอ่าเป็นการบวกใช่ไหมมันเป็นบวกแบบไหน เครื่องหมายต่างกัน เราต้องนำค่าสมบูรณ์ของค่ามาก ลบค่าสมบูรณ์ของค่าน้อย แล้วก็มาดูเครื่องหมายกันนะครับ ว่าอันไหนมีค่ามากกว่ากัน เราไปเริ่มทำกันเลย จากโจทย์ เราต้องใช้ ตัวไหนเป็นตัวตั้งครับ ตัวลบใช่ไหมคือ สี่จุดสี่หนึ่งสาม หลักหน่วยมีกี่ตัวครับ มีกี่เหรียญอ่ามีสี่เหรียญใช่ไหมสี่ สามสี่ อ่าแล้วหลักส่วนสิบล่ะ หลักส่วนสิบ สี่เหรียญ อ่าหลักส่วนร้อยมีเท่าไหร่ มีหนึ่งเหรียญอ่าและหลักส่วนพันเรามีไหมอ่ามีมีกี่เหรียญครับอืมมีสามเหรียญ อ่าอันนี้ก็คือตัวตั้งเราได้ตัวตั้งแล้วเนาะอ่าตัวตั้งแล้วก็ต้องลบ ตัวที่น้อยกว่า อ่าก็คือ สองจุดสองสองสาม สองจุดสองสองสาม หลักหน่วยกี่เหรียญครับสองเหรียญอ่าสองเหรียญ แล้วหลักส่วนสิบหลักกี่เหรียญ สองเหรียญ หลักส่วนร้อยกี่เหรียญครับ สองเหรียญและหลักส่วนพันล่ะ อ่าแล้วเราลบกันได้ยัง ถ้าเราลบกันได้แล้วมาดูหลักแรกกันหลักส่วนพันสามลบสามเป็นอ่าศูนย์ ก็ถูกหักออก อ่า หนึ่งลบสองได้ไหมถ้าลบไม่ได้เราก็ต้องยืมมา หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งมีค่าเป็นกี่เหรียญครับ อ่ามีค่าเป็นสิบเหรียญแล้วก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกสิบเหรียญ เราก็จะสามารถลบกันได้แล้วนะครับสิบเอ็ดลบสองเหลือเท่าไหร่ครับเหลือเก้า แล้วหลักสิบล่ะหลักส่วนสิบ สามลบสองเหลือ หนึ่ง หลักหน่วยล่ะครับ สี่ลบสองเหลือ สองอ่าเราได้คำตอบยังแล้วมันเป็นคำตอบสุดท้ายหรือยังอ่ายังใช่ไหมดูโจทย์นะครับโจทย์ก็คือเขาบอกว่าเป็นค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าใช่ไหมข้อนี้ค่าสมบูรณ์อันไหนมากกว่ากันครับก็คือตัวตั้งใช่ไหมตัวตั้งมีค่าเป็นลบ เราก็เลยต้อง ใส่คำตอบเป็นลบคำตอบข้อนี้ก็คือ ลบ สองจุดหนึ่งเก้า ก็คือคำตอบของ สองจุดสองสาม บวกลบ สี่จุดสี่หนึ่งสาม ครับอ่ะเราไปดูตัวอย่างที่สามกันเลย
โจทย์ข้อต่อไปนะคะ สี่จุดสี่สาม ลบด้วย ลบ ห้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง โจทย์ข้อนี้ตรงกับหลักการบวกหรือว่านิยามการลบคะ อ่า ตรงกับนิยามการลบนะคะ นิยามการลบเขาบอกไว้ว่า a ลบ b จะเท่ากับ a บวกด้วยลบ b นั่นก็คือ สี่จุดสี่สาม บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ ห้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นั่นก็คือ บวกด้วย ห้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ ต่อไปเรามาใส่เหรียญของแต่ละหลักนะคะ ตัวตั้งคือ สี่ อยู่ในหลักหน่วย เราก็ใส่ สี่ เหรียญค่ะ ต่อไปหลักส่วนสิบมีสี่นะคะ ต่อไปหลักส่วนร้อยค่ะ คือสาม ต่อไปตัวบวกนะคะ หลักหน่วยคือห้าเราจะใส่เหรียญห้า หนึ่งเหรียญค่ะ ต่อไปหลักส่วนสิบไม่มีค่ะ ต่อไปหลักส่วนร้อยคือหนึ่งเราจะใส่หนึ่งเหรียญ ต่อไปหลักส่วนพันก็คือหนึ่งค่ะ ใส่หนึ่งเหรียญ ต่อไปเราจะทำการบวกนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ ต่อไปสี่บวกศูนย์ได้สี่ค่ะ สี่บวกห้า ได้เก้าค่ะ ดังนั้น สี่จุดสี่สาม บวกด้วย ห้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง คำตอบก็คือ เก้าจุดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ
ถ้าน้องๆเข้าใจแล้วนะคะ ต่อไปพี่จะให้น้องๆลองเล่นค่ะ โดยพี่จะให้กระดานไม้แบ่งช่องแบบนี้นะคะ ให้น้องๆก็จะมีเหรียญให้ตามนี้ค่ะ หยิบเหรียญก็คือซองนี้ ให้น้องๆลองคิด การบวกการลบทศนิยมดูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการเล่นกิจกรรมฐานที่
เป็นยังไงบ้างครับกับการเล่นกิจกรรมฐานที่
งั้นเราจะมาสรุปความรู้ที่ได้จากฐานที่นะคะ ก็คือการบวกและการลบทศนิยมนะคะ ก็จะใช้หลักการเดียวกับการบวกและการลบจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ แค่ที่สำคัญก็คือน้องๆต้องวางตำแหน่งให้ตรงกันแค่นั้นค่ะ แล้วก็จะบวกลบเลขกันได้แบบปกติเลยค่ะ งั้นพวกพี่ขอจบการทำกิจกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ
งั้นพวกพี่ขอจบการทำกิจกรรมเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ